ค่ะ
มีพรีเซนเตอร์เด็กคนแรกของโลกเลยนะ
ใช่ค่ะ ก็บอกว่าวันนี้จะมีคนมารอเจอนะ จะมีแฟนคลับมานะ วันนี้เออน้องวันนี้น้องมางานอะไรนะคะ ที่คุณแม่บอกน้องมางานอะไรนะคะ อะไรนะ
มางานอะไรนะดาว
ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วยทางทางนี้ฟังไม่เห็น อะไรนะคะ หอมละมุนเขาบอกหอมละมุนค่ะดีใจค่ะ
หอมละมุนอ๋อ
ดีใจที่มีคนมารอเจอน้องอะไรอย่างเงี้ย ดีใจที่แบบ มีคนรักแหละ คิดว่าก็ไม่ได้ถึงกับตื่นอะแต่ว่าปกติก็เขาก็อยู่ในที่ที่แบบเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว ก็จริง ๆ คืออย่างที่บอกคือรู้ว่าจริงๆเขาว่าชินอยู่แล้ว เพราะว่าเขาไปกองถ่ายไปไหนมาไหนกับเรา แล้วก็คือเจอคนเยอะตลอดอะไรเงี้ย สั่งได้อ่ะ ต้องเด้งดึงก่อนค่ะถึงจะได้ค่ะ
ยังดึง ดึงดึงดึง
ขอบคุณค่ะด้วยค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ อยู่บ้านอยู่บ้านก็วาไรตี้แบบนี้ใช่ไหม
ยิ่งกว่านี้ค่ะ แต่ว่ามันแบบมันถ่ายเก็บไม่ไหวอ่ะ มันแบบมันเหมือนมันมาเรื่อยๆอ่ะ แล้วก็แบบ เอออย่างที่บอกเด็กจะอย่างเงี้ย เวลาตั้งถ่ายอ่ะ หรือว่าเวลาแบบบอกให้ทำจะไม่ทำแต่ว่าจังหวะแบบ
เออ
เดี๋ยวเขาทำเองอ่ะ เยอะมากทั้งวันค่ะ ชมว่าเขาก็ดูกับพี่อะไรเงี้ย แล้วก็ เขาก็ดูกับพี่แล้วก็บางทีเหมือนอัลกอริทึมมันเนาะมันก็จะพาไปอ่ะ เออ ก็เขาก็จะชอบถ้าเพลงไหนเขาช่วงไหนเขาชอบเพลงไหนเขาก็จะขอซ้ำๆลูปอย่างนั้นทั้งวัน มีแบบพวกเพลงลูกทุ่งเพลงโจโจอีกอะไรเงี้ยส่วนมากก็จะเป็นเรื่องทางการทำความเข้าใจว่าขีดความสามารถของเด็กอะไรเงี้ยว่ามันได้แค่ประมาณไหน
แต่เราก็จะแจ้งทุกคนนะว่า ควบคุมไม่ได้นะคะ
ใช่ใช่ก็จะมันก็จะได้ประมาณหนึ่งเนาะก็สองขวบเองอ่ะ
เออ
แต่วันนี้งานแรกก็ถือว่าดีนะคะ
ง าน
งาน
วะ
แรก
แรก
ไม่
ไม่
ค่ะ
เออ
ก็ถือว่า
ถือว่า
ถือว่าโอเคค่ะทูทูไทยไทยถือว่าโอเค
ถือว่าโอเค สอบผ่านไหมคะวันนี้สำหรับเกล
สอบผ่านค่ะสอบผ่า
ถือว่าเป็นซุปตามหาชนแล้วค่ะ
น
เพราะว่าห้างแตก
ขอบคุณค่ะต้องต้องขอบคุณทุกคนที่มาเชียร์น้อง ไม่รู้ว่าเป็นการสัมภาษณ์ที่ได้สาระ
ได้แล้วขอบคุณค่ะ
มีมีมีตัวต่อไปติดต่อมาบ้างยังคะพี่ชม
มีบ้างอะแต่ว่าก็อย่างที่บอกก็คือว่าคุยเราคุย
อืม
พี่ชมอย่างเวลาพาน้องออกงานเนี้ยเราบอกเขาว่ายังไงคะว่าเออวันนี้จะมาทำงานไหมเราบอกเขายังไงไหม
ก็บอกว่ามาทำงานค่ะ แล้วก็จะมีคนมารอเจอน้องนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ก็บางทีก็ถ้ามันมีอะไรแบบนิดนิดหน่อยหน่อยๆที่แบบทำให้ลูกค้าได้แบบ ก็อาจจะจะฝึกมานิดนึง แต่ว่าลูกค้าก็น่ารักเขาก็ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังอะไร ไม่ได้ fix อะไรน้องมาก
แต่มีบีบไหมเมื่อกี้หันถูกออกแบบถูกทางมากเลยนะคะ
บีบบีบนิดนึง บีบนิดนึงค่ะ บอกว่าเดี๋ยวจะให้ไปจุ่ม
โอเค
เกลเกลขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
เกลไปก่อนลูก
ฝั่งนี้ก็ได้
โซน
เออ